สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็มาทำความรู้จักกับละครเรื่องใหม่ทางช่อง 7 HD กันค่ะ ก็หลังจากที่คุณติ๊กเจษฎาภรณ์ผลดีนะคะ ชิมลางการเป็นผู้จัดร่วมเรื่องแรกไปแล้วนะคะ ในละครเรื่องด้วยแรงอธิษฐานของทางช่อง 3 นะคะ พร้อมกับการควบบทบาทการเป็นนักแสดงนำไปแล้วนั้น ล่าสุดก็มีข่าวออกมาค่อนข้างเยอะนะคะ ว่าติ๊กเจษฎาภรณ์เนี่ย ได้เตรียมนำนวนิยายเรื่องลมพัดผ่านดาวของว.วินิจฉัยกุลมาทำเป็นละครเสนอกับทางช่อง 7 ไปแล้วนะคะ และก็ได้รับการอนุมัติเรียบร้อยแล้วค่ะ และหลังจากนี้นะคะก็จะเป็นขั้นตอนของการเขียนบทโทรทัศน์ และก็เป็นการเลือกนักแสดงค่ะ เรื่องลมพัดผ่านดาวเนี่ยก็เป็นเรื่องราวของคนและก็ความรัก ความยิ่งใหญ่ของมันนะคะ ล้วนแปรเปลี่ยนไปได้เสมอนะคะ ไม่มีกฎเกณฑ์ไม่มีข้อกำหนดตายตัวความแตกต่างเหล่านี้นะคะ ก็เป็นคำตอบในสายลม พร้อมที่จะพัดผ่านหรือพบสิ่งใดๆ ได้ตามปรารถนาเสมือนกับหัวใจคนค่ะ และในส่วนของเรื่องย่อลมพัดผ่านดาวนะคะ ก็เป็นเรื่องราวของดาราชา และก็วายุค่ะ ที่ต่างทั้งคู่เนี่ยตกหลุมรักกันค่ะ แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ ที่จะลงเอยกันด้วยอาจจะเป็นเพราะว่าคนรอบข้างของดาราชาเนี่ยต่างไม่ยอมรับวายุ และเขาเองก็รู้ตัวดีนะคะ ว่าตัวเองเนี่ยแตกต่างกับดาราชา และเมื่ออุปสรรคบนเส้นทางความรักของคนทั้งคู่เริ่มเห็นเด่นชัดกันมากขึ้นนั้นนะคะ ก็มีชายหนุ่มอีกคนนะคะ ชื่อว่าทรงวัฒน์ค่ะ เป็นชายหนุ่มที่ดาราชาเนี่ยเคยหลงรักมานานนับ10 ปี และก็มีอิทธิพลกับความรู้สึกของเธอเสมอค่ะ กลับเข้ามาในชีวิต ก็ถึงเวลาแล้วที่ดาราชาจะต้องตัดสินใจในอนาคตของตนเองนะคะ ว่าจะเลือกใครค่ะ ระหว่างทรงวัฒน์และก็วายุค่ะ ทั้งนี้เรื่องลมพัดผ่านดาวเนี่ยก็เป็นนวนิยายเรื่องแรกที่ว.วินิจฉัยกุลทำตอนจบไว้2แบบ งานนี้ต้องมาดูนะคะว่าเมื่อเอามาทำเป็นฉบับละครแล้วจะจบลงแบบไหน และเราก็ต้องมารอลุ้นกันอีกทีนะคะว่าคู่พระนางของละครเรื่องนี้มงจะมาลงที่ใครค่ะ ก็รอติดตามการอัปเดตต่อไปแล้วกันค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ คุณจะได้ไม่พลาดในการชมคลิปแรกก่อนใครค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ